I'm crying, wishing my lover. I don't have the power of my side forever. Oh, where is my lover? And I got no power. I'm standing alone the way.
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อโมลิตี้นะคะ วันนี้มาเป็นพิธีกรของงานวันนี้ค่ะ งานวันนี้นะคะ คืองานจบประกาศนียบัตรของทหารฝึกหัดรุ่นที่ 37 นะคะ โอ้ดิฉันเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นพิธีกรนะคะ โอ้โห งานยิ่งใหญ่มาก วันนี้นะคะ แขกผู้มีเกียรติของเรานะคะสองท่านด้วยกันเองด้วยกันนะคะ คนแรกนะคะ ท่านประธานาธิบดีเมอร์ตี้ซาเจอร์ของเขตทางใต้ค่ะตบมือด้วยค่ะ ท่านที่สองนะคะ เป็นผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพทั้งหลาย ท่านคีรอสเมเตอร์ค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการฟังโอวาทของท่านคีรอสเมเตอร์ค่ะ เชิญรับฟังเลยนะคะ
สวัสดี เราคณะครูทุกท่าน และเหล่าลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะตัวฉันคือคีรอสบาเตอร์ ผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกองทัพทั้งหลาย ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้ง เมื่อ1 ปีที่แล้วฉันยังจำได้ว่าพวกเธอยังเป็นทหารฝึกหัดอยู่นะ แต่ตอนนี้คงเรียกทหารฝึกหัดไม่ได้แล้วนะ เพราะพวกเธอนั้นล้วนแล้วแต่จบกันทุกคน ได้ยินว่ามีทหารที่ได้เป็นหัวกะทิของรุ่นสินะ10 คน อยากรู้จริงๆว่าใคร พวกเธอล้วนแล้วแต่ทำเต็มที่ตลอด1 ปี ไม่มีใครท้อ ถึงท้อก็หายเหนื่อยได้ เพราะมีเพื่อนฝูงคอยฝึกด้วยกัน
สำหรับพวกเธอที่จบหลักสูตรการเป็นทหารฝึกหัดในวันนี้ ฉันมีตัวเลือกให้พวกเธอ3ตัวเลือก กองกำลังรักษาการผู้ปกป้องบ้านเมืองและเสริมกำแพงให้แข็งแกร่ง กองกำลังสำรวจผู้สละชีวิตเพื่อต่อสู้กับไททันที่อยู่เขตนอกเมือง กองกำลังสารวัตรทหารที่คอยรักษาบ้านเมืองรับใช้องค์ราชา แน่นอนว่าผู้ที่จะสมัครเข้ากองทัพสารวัตรทหารได้นั้น จะต้องมีคะแนนสูงสุด10อันดับแรกตามที่ประกาศเอาไว้
ลำดับต่อไปจะเป็นการประกาศนียบัตรทหาร10อันดับแรกที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นทหารหัวกะทิได้รับคะแนนสูงที่สุดประจำปีคริสตศักราช 47 เริ่มเลยนะ 1. โซเฟอร์ ซิฟรัส 2. เจวรี่ มาเตอร์ 3. บาส คูกี้ 4. ไบเล่ ไบอัน 5. เควิน วินสัน 6. แจ็ค คริสเตียน 7. เทมเบรี่ 8. โบ๊ท คำสิงห์ 9. พอด พอรี 10. โบฟี่ ฮิเลียน
สำหรับพิธีการต่อไป จะมีท่านบาทหลวงจากคริสตจักรเดินทางมานะคะ ชื่อท่านบาทหลวงเมอร์เตียส กิกกี้นะคะ เดินทางมาเพื่อให้โอวาทแก่เหล่านักเรียน และร่วมกันร้องเพลงประสานเสียงที่สวยสง่า มาแล้วค่ะ ท่านบาทหลวงมาถึงแล้วนะ ขอให้ทุกคนนั่งด้วยความสงบสุข เดี๋ยวค่อยเล่นกันนะคะ
ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีการร้องเพลงประสานเสียง สวดมนต์อย่างพร้อมเพรียงกัน ขอให้เหล่าลูกศิษย์ลูกหา และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จงร้องพร้อมเพรียงกันอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเป็นเกียรติแด่สมเด็จพระผู้เป็นเจ้าบนสรวงสวรรค์ เอาเป็นสตูเนื้อวัวฮะหนึ่งอัน อ๋อ นี่จะได้แล้วพ่อหนุ่ม ขอบคุณมากครับลุง หอมจังเลยแฮะ อยากกินจัง เฮ้ย นี่พวกนายรอนานไหม อ๋อ ไม่นานเลย อร่อย ของโปรด เฮ้ย อยากกินจังแจ็ค เฮ้ย กัสเกตไปซื้อเองสิ โอ้โห ขี้งกจัง แจ็ค แล้วนายจะเข้าหน่วยไหนเหรอ ใกล้จบแล้วนะ อ๋อ ฉันว่าจะเข้าหน่วยสำรวจนะ เฮ้ย เอาจริงดิ แล้วนายล่ะ เออ เข้าด้วยก็ได้ กาสเกต นายไม่ต้องทำตามฉันหรอกนะ แล้วเธอล่ะ สมาย โห ถ้าพ่อแม่ฉันรู้ว่าฉันเข้าหน่วยสำรวจนะ พ่อแม่ฉันด่าฉันยับแน่ พ่อแม่บอกให้ฉันต้องเป็นหน่วยกองสารวัตรทหารน่ะ เฮ้ย ใช่ พ่อแม่ฉันก็บอกอย่างนั้นแหละ เฮ้ย พวกนายก็เนาะ แล้วแต่พวกนายเถอะ เฮ้ย ในที่สุดก็จะจบสักที ใกล้จบแล้วสินะ เฮ้ยรีบทำงานดีกว่า มามัวอู้งานจนได้ เอาลูปเมื่อกี้ถืออะไรอ่ะ เอาลูป เฮ้ย ลูปนายถืออะไรเนี่ย เฮ้ย ก็แค่เนื้อเองนะ เนื้ออะไร นายไปเอามาจากไหน นายมีเงินซื้อเหรอ อ๋อ ก็เอามาจากห้องครัวไง ฮะลูป เออไม่เป็นไรหรอกนะ เราได้เขตมอมาเรียกลับมา แล้วก็มีพื้นที่เพาะปลูก พื้นที่เลี้ยงสัตว์แล้ว เฮ้ย นายดูนะสิ ลูปถืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ ถือเนื้อด้วย เรามากินกันมา นี่ฉันให้นายด้วยนะ ลูปนายก็ โธ่ นะไม่มีใครรู้หรอก เอ้ย ก็ได้ อย่าบอกใครนะทุกคน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย กำแพงมันแตกแล้วเหรอเนี่ย ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย แกอีกแล้วเหรอ แกอีกแล้วเหรอ